สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับพบกับผมเต่านินจาครับทาง เอส เอส เค ที วี วันนี้เราพบกันวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ และวันนี้ เราต้องขอบคุณแอดมินนะที่เราขออนุญาต นำเอาคลิปของท่าน มานำเสนอเพื่อที่จะ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย รัฐบาลไทย ข้าราชการไทย ได้เห็นกัน ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทย เกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าว ที่ผิดกฎหมายของพม่า ได้มีการกระทำอย่างไรกับประเทศไทยบ้าง การที่เราจะนำเสนอเทปจากต่อไปนี้เนี่ยอยากให้ท่านได้เห็นครับ ว่าการกระทำของพม่าที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย แล้วเราให้สิทธิในเบื้องต้น แต่เขาใช้สิทธินั้น นำความเสียหาย นำสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย ต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองเข้ามาสู่ประเทศไทย ด้วยการ ซื้อรถด้วยการไปทำใบขับขี่ แล้วก็ขนทหารพม่า ที่หนีภัยสงครามนะที่หลบหนีกองทัพเข้ามาสู่ประเทศไทย ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยครับว่า ทำไมถึงมีแก๊ง อาร์ ยู เค ทำไมถึงมีกวน นะกองกำลังติดอาวุธ ทำไมถึงมีมาเฟีย เพราะทหารเหล่านี้เป็นนักรบมาก่อน ดังนั้นเมื่อเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ด้วย เสรี นะ เพราะประเทศไทยให้สิทธิมากจนเกินเหตุนั่นเอง และคนเหล่านี้ ก็ได้มีกลุ่มพม่าที่เข้ามาอยู่ก่อนแล้วเนี่ย นะไปแอบลักลอบขนเข้ามา แล้วก็เอาเงินจ่ายส่วนราชการ ข้าราชการก็ออกบัตรสีชมพูให้ คนเหล่านี้ก็มาในนามของแรงงานแต่แท้จริงแล้วมันคือกองกำลังติดอาวุธของพม่า ซึ่งเจตนาที่แท้จริงเราไม่ทราบหรอกครับว่าเขาหนีกองทัพ หนีทหารมาจริงหรือไม่ หรือว่านั่นคือแผนที่จะเข้ามาเพื่อที่ทำลายประเทศชาติ ทำลายคนไทย ดังที่เราได้เห็นกันอยู่ในขณะนี้ สำหรับคนที่มาค้าแรงงานจริงๆเนี่ย เขาคงไม่วุ่นวาย เพราะเราเห็นแล้วว่าหลายคนออกมาพูด หลายคนออกมาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง และเขาก็ไม่เห็นด้วย แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะพูดบอกกล่าวกับคนพม่าด้วยกันเองได้ อันเนื่องมาจาก มีมาเฟียพม่า มีกองกำลังพม่า ที่ประสานกับกลุ่ม เอ็น จี โอ และ เอ็น จี โอ เอ็น จี โอ กลุ่มนี้ ก็ประสานกับพรรคการเมืองนักการเมืองไทยหัวใจพม่า หัวใจเดรัจฉาน ที่คิดทำลายชาติบ้านเกิด ถึงขนาดบางคนออกมาพูดในลักษณะที่ว่าการสร้างชาติคือแรงงาน นะฮะ พม่า ไม่ใช่มหาราชองค์ใด นี่คือการปลุกระดมนี่คือการทำลายชาติ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางรัฐบาลทางเจ้าหน้าที่รัฐได้เร่งดำเนินการอย่างนี้ ได้ดำเนินการ ดำเนินคดีแล้วหรือไม่ หรือจะปล่อยอยู่อย่างนี้ นี่เป็นสิ่งที่เราเป็นห่วง และนี่เป็นสิ่งที่กระผมเต่านินจาได้เดินมาโดยตลอด ผมจึงบอกว่าต้องมีการสำรวจ ทุกพื้นที่แล้วแยกคนออกมาเป็นกลุ่มๆเพราะบางจังหวัดบางอำเภอยังไม่เข้าใจ อย่างกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน เราชี้แจงอธิบายความไปหาว่าเรากล่าวร้ายป้ายสี ในเรื่องของแรงงานในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ โดยอ้างว่าคนเหล่านี้ได้ทำพาสปอร์ตไปแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นพม่าแต่ก่อนที่จะทำตรงนั้นเนี่ย เขาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาควรจะได้สิทธิ มีผ่านการสำรวจแล้ว รู้ว่าเขาอยู่ในประเทศไทยมาอย่างถาวร มีบ้านมีเรือน ญาติพี่น้องมีทรสิบสาม แต่ก็ไม่ดำเนินการแต่ผลักดันคนเหล่านี้ไปเป็น พม่า ด้วยการทำ ซี ไอ เห็นไหมครับ นั่นคือจุดกำเนิดเริ่มเริ่มต้น ที่ เอาพม่าเข้ามาตั้งศูนย์ ซี ไอ แล้วออกเอกสารให้พม่าในประเทศไทย อย่างผิดกฎหมาย เพราะคนส่วนหนึ่งคนเหล่านี้เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ เขาไม่มีใบมะปองตินเขาไม่มีใบเองตองจู้ แต่คุณก็ออกให้เขาได้ เราถามตรงนั้น ให้ท่านตอบตรงนั้น ไม่ใช่ท่านตอบพลัดไปพลัดมาแต่ถามว่า ในขณะที่ท่านพยายามเอาเป็นเอาตายกับกลุ่มที่ เขาขอเรื่องของบัตรสิบปี แต่ก็มีการขนพม่าขนทหารพม่าเข้ามาประเทศไทยนะอันไหนที่มันเป็นอันตรายต่อความมั่นคงมากกว่ากันครับ อยากให้ท่านใช้สมองคิดนะ อย่าใช้ส้นเท้าคิด เพราะความพินาศชิบหายที่เกิดกับประเทศไทยมันมาจากนักการเมืองมันมาจากข้าราชการบางกลุ่มบางพวกบางคน ที่ทำมาหาแดกยัดหากันอยู่ในขณะนี้ นี่คือความจริง ที่นับวันนับจะเปิดเผยออกมา มากขึ้นและก็มากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า แอดมินเขาได้นำเอาคลิปนี้ เอาเรื่องนี้มาแฉมาเปิดเผย มีภาพ นะมี หลักฐาน ก็จะดูว่าฝ่ายความมั่นคงฝ่ายตำรวจข้าราชการมหาดไทย นะ กระทรวงแรงงาน จะว่าอย่างไร ไปดูครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอย่างไร ไปติดตามดูกันครับ
အေးဆေးပဲနော်ဟုတ်ကဲ့ပါ။ဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်မျက်နှာမပြလဲဆိုတော့အာအနေများလို့ပေါ့နော်ဒီညီလေးရဲ့ဟိုရှေ့ရေးမှာအနေရမ်းများလို့ပါအဲကြောင့်မပြတာပါနော်နိုင်ငံရေးနဲ့နည်းနည်းသက်ဆိုင်နေလို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။
မင်္ဂလာပါ။မင်္ဂလာပါ။ဒါဒီအနောက်ကျွန်တော်ခေါ်တင်တဲ့ထဲမှာပေါ့နော်ဒီတစ်ခါတော့ရန်တန်ဖိုးရှိတာဘာလို့တန်ဖိုးရှိလဲဆိုတော့ဒီအနောက်ကနှစ်ယောက်က P D F ဟာလားဘယ် P D F လဲကြားပြီကြားပြီအာကြားပြီ P D F နှစ်ယောက်อืมဒါကြတော့အရာရှိဒါ D S C ကျောင်းစင်းဟာလား
ဟုတ်ကဲ့
အာဘာလဲဘယ်တက်က
သထုံတက်ကပါ
သထုံတက်ကအဲနောက်တစ်ယောက်ကျန်သေးတယ်နောက်တစ်ယောက်ကမှကျွန်တော်ထားခဲ့အတယောက်ကကျတော့ဘယ်ရေတက်ကလားအတူ D S C ကျောင်းစင်းအကောဘယ်နှပွင့်လဲ
သုံးပွင့်ပါ
อืมဟိုတယောက်ကလည်းသုံးပွင့်ပဲအဲကျွန်တော်ခေါ်တင်တာဒီနေ့က P D F နှစ်ယောက်ရဲ့ဟိုဘယ်လိုလဲဟိုစစ်သားနှစ်ယောက်ပေါ့စစ်အဲစစ်ဗိုလ်နှစ်ယောက်နဲ့ကျွန်တော်ဒီနေ့ကခေါ်တင်တာအဲဒီနေ့ကတော့ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့ကျက်သရေရှိတဲ့နေ့လေးပေါ့နော်ဟုတ်တော့
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ครับลองคอมเมนต์ดู อันนี้เป็นอาชีพใหม่ของคนพม่านะครับที่อยู่ในประเทศไทย คือรับจ้างขนทหารหนีทัพเข้ามาในไทย ก่อนที่ท่านจะฟอกขาวพม่าหกล้านคนในประเทศไทยให้ดูปัญหาให้รอบด้านก่อนนะครับ แล้วมันขนคนเหล่านี้เข้ามาซึ่งเป็นทหารเป็นกองกำลังที่หนีทัพมา ถ้ามาอยู่ในไทยอ่ะ ถามว่าทำไมอาชญากรรมเกิดจากคนพม่าเยอะก็เพราะว่ามีพวกนี้ไงครับ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยครับพี่น้อง มันจึงทำให้พม่าที่ผิดกฎหมายล้นหลามอยู่ในประเทศนี้ ทำให้พม่า ตั้งแก๊งตั้งกวนตั้งกลุ่ม บางคน มีนักข่าวอยู่เบื้องหลัง มันจึงกล้าทำเสื้อกั๊ก แล้วก็ติดสัญลักษณ์ของไทย ทั้งธงชาติไทย และสัญลักษณ์ที่เลียนแบบตำรวจ เพราะมีนายตำรวจใหญ่บางคนอยู่เบื้องหลัง ข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยเขารู้กันหมดแล้วครับ อย่ามาปฏิเสธ ดังนั้นคนเหล่านี้ถึงกล้ากร่างครับ และเรื่องวันนี้ที่ผมได้รับมาเนี่ย มันยิ่งชัดเจน เนื่องจากว่ามีคนส่งเอกสารตรงนี้ให้ผมนะฮะแล้วก็บอกว่า ได้มีอดีตข้าราชการตำรวจนะอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปีแล้วคือเกษียณแล้วนะครับ มาซื้อของที่ร้านของเขา ก็เลยมีการสนทนากันไปไปมามา หลายต่อหลายเรื่อง และเรื่องหนึ่งเขาบอกว่า เขาพูดอย่างภาคภูมิใจแล้วก็อวดนะครับบอกว่า หลานเขาเป็นตำรวจอยู่ที่กรุงเทพ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะพูดถึงเขตบางบัวทอง เขาบอกว่าหลานเขามีเงินเพราะมีการเรียกเก็บค่าหัวจากคนพม่าคนละห้าร้อยบาทต่อเดือน จำนวนหลายพันคน เจอที่ไหนก็เก็บที่นั่นเรียกว่าทำกันเป็นล่ำเป็นสัน จนมีเงินมีทองร่ำรวยซื้อรถขับราคาเป็นล้านแค่ตำรวจยศเล็กๆนะครับ พูดแบบภาคภูมิใจแถมยืดอกอย่างเต็มภาคภูมิ เราก็ฟังจนจบก็เลยพูดไปว่านี่ไงที่ทำให้มีพวกพม่ามันเต็มบ้านเต็มเมือง ของประเทศไทยทุกวันนี้ มาสร้างความวุ่นวายเต็มประเทศก็เพราะข้าราชการตำรวจนี่แหละตัวสำคัญตัวการเลย เห็นแก่เงินต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ทำตัวแบบนี้ และเมื่อตำรวจพวกนี้เจ้าหน้าที่เฮงซวยพวกนี้ตายกันหมด ลูกหลานของตำรวจก็จะไม่มีแผ่นดินซุกหัวนอนเหมือนกัน เพราะว่าพม่ามันจะขยายเผ่าพันธุ์เต็มแผ่นดิน หรือไม่ตำรวจคนนี้เกษียณแล้วหมดสภาพก็จะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เพราะลูกหลานรุ่นหลังมันหมดปัญญาเพราะรุ่นพ่อรุ่นแม่มันทำชั่วกันไว้ แล้วจะโทษใคร เหตุการณ์อย่างนี้มีกระจายอยู่ทุกจังหวัดและก็มีมานานแล้วเราเองพยายามที่จะดำเนินการ พยายามที่จะส่งซิกพยายามที่จะส่งข้อมูลให้กับทางรัฐบาล อย่างเช่นการส่งหนังสือไปเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายน ถึงนายกรัฐมนตรีถึงกระทรวงกลาโหมถึงกระทรวงมหาดไทยถึงกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงแรงงานกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงยุติธรรม ให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อทำการสำรวจ แต่จากวันนั้นถึงวันนี้เพิ่งได้รับการตอบรับเพียงสองกระทรวง คือกระทรวงการต่างประเทศ กับกระทรวงแรงงานเท่านั้น แต่ยังไม่มีคำตอบว่าจะดำเนินการอย่างไร มันจึงเป็นปัญหานะ ที่นักการเมืองชั่วกับข้าราชการเลว ที่พวกมันสุมหัว กันประกอบกับนายทุนอัปรีจังไรชั่วช้าสารเลว ร่วมมือกัน และเหตุที่ทำให้นายทุนบางส่วน ต้องทำชั่วเป็นเพราะนักการเมือง กับข้าราชการเลวข้าราชการชั่วบางกลุ่มบางพวก ที่สร้างเงื่อนไขร่วมกันเรียกว่าพากันแดกบ้านแดกเมือง แดกประเทศไทย นะฮะ จนจะพินาศชิบหาย ยังไงมันก็ไม่สน ขอเพียงกูได้ก็พอ <coughs> อนาคตลูกหลานทั้งของโคตรพ่องโคตรแม่งมันเนี่ยนะมันจะเป็นอย่างไรก็เรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้กูขออยู่สุขสบายก็พอ ดังนั้นจึงมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่า หากคนไทยทั้งประเทศ ยังปล่อยให้เป็นแบบนี้ในอนาคตคนไทยลูกหลานไทยจะตกอยู่ใต้อุ้งเท้าต่างด้าวอย่างแน่นอน พูดแล้วก็เศร้าใจ ที่คนรุ่นนี้ รุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่ทำร้ายประเทศไทยและลูกหลานของตนเอง ด้วยอำนาจของการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและข้าราชการ แล้วแบบนี้บรรพบุรุษที่สร้างบ้านสร้างเมือง นะที่เอาเลือดทาแผ่นดิน เพื่อให้คนรุ่นหลังอย่างเราๆได้อยู่กันอย่างสุขสบายจากอดีตมาจนกระทั่งปัจจุบันและวันนี้ แต่ตอนนี้ และในอนาคตได้ถูกลูกหลานกำลังทำลายเสียสิ้น ประเทศไทยน่าเศร้า อย่างมากในขณะนี้ หากวันนี้คนไทยทั้งประเทศยังมัวแต่ เลียเท้านักการเมือง ด้วยการไปเลือกตั้งเอานักการเมืองชั่วๆเข้าสภา และพวกข้าราชการเลวๆนายทุนทำลายชาติ ไม่ออกมาขับไล่ทั้งนักการเมืองชั่วไม่ขับไล่ข้าราชการเลว และนายทุนอัปรีจังไรพวกนี้ แล้วเราจะมี วันหน้าให้ลูกหลานของเราอีกหรือไม่ นี่คือสิ่งที่กระผมเต่านินจาอยากบอกกับพ่อแม่พี่น้อง ว่า ถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเราคนไทยทั้งหมดทั้งประเทศจะต้องลุกฮือขึ้นมาช่วยกันกวาดล้างทำความสะอาดประเทศนี้เสียใหม่ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระผมเต่านินจา ในนามกลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ จะไปประชุมร่วมกับพ่อแม่พี่น้องที่วัดไร่ขิง เราจะเชิญผู้รู้ผู้ทรงคุณวุฒิและกลุ่มแกนนำต่างๆมาร่วม เพื่อที่จะผลักดันและเดินหน้ารักษาชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ของเราต่อไปครับ